สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ วันนี้เราจะมาเปิดถุงตลาดเอเชียกันนะคะ เราไปสองตลาด ไปตลาดแรกเนาะหมดไป แปดสิบหก เหรียญนะคะ ตลาดที่สองหมดไป ยี่สิบหก เหรียญนะคะ อย่าเอาไปเล่นหวยนะคะพ่อแม่พี่น้อง เราแค่ไปจ่ายมาเท่านั้นเอง คำนวณให้ด้วยนะคะ <laughs> สองราคานี้เท่าไหร่เนาะ เราเพิ่งจะมาถึงบ้านนะคะ ไปตลาดแรกคิดว่า แปดสิบหก เหรียญนี่พอแล้ว เออ แล้วทีนี้กลับมาถึงบ้าน อ้าว หยิบ เอ่อ ข้าวหอมมะลิมานะคะ ไม่ใช่ข้าวเหนียวเนาะ ก็เลยต้องไปตลาดที่สองใกล้บ้านนะคะ ไปซื้อข้าวเหนียวโดยเฉพาะนะ อ่ะ เปิดถุงอย่างเดียวเลยพ่อแม่พี่น้อง มาเปิดถุงด้วยกันมา ก็ไปได้มะเขือมานะคะ ก็เหรียญกว่าๆเนาะ ก็นี่เลย มะละกอขาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวนะ ห้าพาว แล้วก็ไปได้เงาะมา เงาะนี้เป็นเงาะของประเทศเม็กซิโกนะคะทุกคน แล้วก็เนี่ยขนมเนี่ย ก็นี่ตลาดแรกนะคะ นี่ได้มา ไม่รู้สามีว่าเขาหยิบมากี่ถุงเนาะ นี่ข้าวหอมมะลินะคะ ที่ไปได้มาเนาะ ก็ ก็ซื้อถั่วเหลืองมา น้ำปลาขาดไม่ได้เลยพ่อแม่พี่น้อง พริกแกงขาดไม่ได้ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะ หยิบมาสองเลยนะจ๊ะ อันนี้ว่าจะเอาขวดเล็กมา แต่สาบอกว่าเธอจะหยิบไปทำไมแค่ขวดเล็ก ทำไมเธอไม่เอาขวดใหญ่ อันนี้ไปตลาดแรกมานะคะ ก็เหรียญกว่าๆเนาะ ช่วงนี้มะเขือลง เห็นเขาเขียนไว้นะคะ นะ แล้วก็เราก็ไปได้ซีซั่นหมักไก่มาเนาะ หน่อไม้นะ ก็ได้มา หน่อไม้นี่ขาดไม่ได้เลย <laughs> ที่บ้าน ทุกคนดูที่ว่า อ่า ราคา แปดสิบ กว่าเหรียญก็ตัวนี้แหละค่ะทุกคน เขาซื้อกระทะให้เขาบอกว่าเธอต้องได้กระทะแบบก้นลึกนะ เออ เขาก็เลยซื้อให้ ยี่สิบแปด เซนติเมตรนะคะ C เอ่อ อะไรนะ ซี เอ็ม นะคะ เป็นของเกาหลีทุกคน แล้วก็ไม่เคยใช้เนาะ สามีบอกว่าน่าจะใช้ดี เอ่อ จากเกาหลีนะ ก็ได้มาเท่านี้แหละทุกคนนะ ไอ้สองตลาด โอ้ ก็หมดไปเยอะอยู่นะ แต่ว่าตัวเนี้ยก็ how much for this one?
Twenty nine ninety nine, thirty dollars.
twenty-one, twenty, thirty
Yeah, thirty.
right? thirty ยี่สิบเก้าจุดเก้าสิบเก้า เซนนะคะทุกคนนะ ก็ สามสิบนะ สามสิบเหรียญ เนี่ยแหละ ได้มาเท่านี้ทุกคน มันก็ได้เยอะอยู่ ถามว่ามันได้เยอะไหม มันก็ได้เยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยว I forgot ปลาทู ทุกคน นี่ ก็ไปได้ปลานี้มานะคะอ่า mackerel ก็เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งนะทำเป็นปลาทู เป็นของเอ่อ Indian Indian mackerel นะคะอ่ะ คือแบบ เราไปเจอเนาะสามีก็บอกว่าฉันกินไม่เป็นหรอก ถ้าเธอจะกินเธอก็ซื้อมาอย่างเงี้ย เราก็เลยซื้อมานะทุกคน เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งทำเป็นปลาทูนะ ไปจริงๆแล้วนะคะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ บ๊ายบาย